มาเด้อพี่น้องมากินย่างกุ้งย่างหอยเด้อครับมื้อนี้สองอย่าง
จ้ะ มื้อนี้อยู่ทางหน้าบ้าน พี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
อย่าตำหลายหลายมันสิมุน
มาเด้อครับพี่น้องบัดนี้มันสุกแล้วได้หอยก็ได้
กุ้งกะหลายแมงวันกะหลายจ้ะ
คือเป็นตาแซ่บแท้ สวัสดีครับพี่น้อง ผมพ่อน้อยซอยเดิม มื้อนี้วันละย่างหอยครับ ย่างเลยเนาะลูก
แบบย่างพอมัน
ย่างกินแซ่บๆโอ้
สวัสดีจ้า
สดดีเลยเนาะลูกนี่ตั้งแต่งอยๆครับพี่น้อง
เออเขาเพิ่งเอาลง
โอ้ได้การเลย
พอดีทรายไปร้อยเอ็ดมาจ้ะ
ย่างหอยแล้วก็ย่างกุ้งนำครับนะมีแต่ตัวงามๆ
ไปส่งไอ้ตั้มไปขึ้นเครื่องเพิ่นไปธุระกรุงเทพ
โอ้มาเด้อพี่น้องมากินย่างกุ้งย่างหอยเด้อครับมื้อนี้สองอย่าง
แต่ว่ามื้อนี้บ่เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อพ่อ
โอ้อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วงครับพี่น้องของแม่ปางนะ
จ้ะ สิกินกับตำซั่ว
โอ้ละเอียดตำซั่วนำบ่ลูก
จ้ะแต่ว่าเดี๋ยวให้พ่อย่างอันนี้ค่ะ
โอ้แจ๋วเลย ย่างตัวเลิกก่อนลูกย่างกุ้งบ่ก่อน
แม่น
เนาะตัวนี้มันสุกไวอยู่เด้เนาะหอย
จ้ะ
นี่เราเลิกแล้วว่าพอก็มีเคยทันเคยย่าง
เอ้ย แป๊บเดียวแป๊บเดียว มา
ได้ตัว
ลงมือ อย่าไปจับเด้อ เหล็กย่างทรายเอาค้างไฟไว้โดนแล้วเด้อ
บ่ ถือไฟมันฮ้อนแล้วเด้
เอาแนวคีบบ่
จับตลอดลูก
มา อะ
ย่างกุ้งพี่น้องกินแซ่บๆโอ้กามพี่ลึกแท้กามกุ้ง
มื้อนี้พาพ่อกับแม่กินกุ้งกินหอยจ้ะ
มาเลยเยอะปลากระบอกพ่อ เดี๋ยวเราได้จัดเถอะ
กินดูอยู่ปลา
นี่ กุ้งแล้วดูหางมันจะลายๆ
กุ้งแม่น้ำอะ
เพราะมันเป็นยังไง ตะเก้าพ่อกับมี
ก็บ่แม่นกุ้งกาฬสินธุ์เรานี่บ่
ตะเก้าพ่อกับมีสังเกตที่เป็นหางลายๆตะเก้าเคยซื้อมาที่มีไม่มีสังเกตเป็นจุดเป็นจุด
บ่มันเป็นแบบนี้แหละ
บอกอ๋อแล้วแม่นละ มันคือเตรียมเตาไว้
เออย่างไปโลด มันสุกเร็วอยู่
สองเทือกสามเทือกอะ
จ้ะ พ่อย่างทีละหน่อยเอา เดี๋ยวมันจะไหม้
บอกตรงนี้เนาะ
จ้ะ
อ่ะกินท่าทีเด้อเนาะ
ตั้งนั่งไว้ซิ
นะ โอ้มันไฟต่ำพอดบ่ลูกเพราะไม่ได้เอา
ฉีกเลยพ่อ
อันนั้นกะละมังมาลอง
โอ๊ย ทรายไปกินบุฟเฟต์แฮ่งรุนแรงกว่านี้
บอก โอ้นะโอ้ลอยไม่ละลูกเอ้ย มันไม่ได้ไปเอานั้นบอกพลิกดูเอาเนาะ
จ้ะ พ่อก็ย้ายๆเอาทางข้างก็ได้
ไม่ได้พี่น้อง <laughs> เผลอแป๊บเดียว
แล้วจั่งได้กินทันใจ
ไฟมันแรง กินแบบด่วน
ตัวใดมันอันนี้แล้วเราก็ย้ายออกข้างๆก็ได้ค่ะ
ได้กะเลย กินทางโนดเฮาเนาะ
จ้ะ
เอาหางมาเนาะ แบบจุ่มๆเดี๋ยวแบบนี้ป่ะ นี่สเต็ปใหม่ก็ได้บัด
อุยุอะยะ
เอ็ดอุญญะนี่มีต้องเรียงแถวมาละบัด หันหน้า เอาสู้เลย
มื้อนี้ไอ้ตั้มบ่อยู่ <laughs> ใส่ร้อยกินกุ้งเด้อไอ้ตั้ม
มาเด้อตำไป
<laughs>
ย่างกุ้งได้ลูกมัน เมฆก็มาเด้อเมฆเอ้ย ถึงหมู่เมฆละทุกคนละ
เดี๋ยวน้องก็มา2-3มื้อเดี๋ยวสายพานไปกินบุฟเฟต์
โอ้ นัดเดียวแล้วบ่
นัดแล้ว <laughs> พ่อสิไปบ่รอบนี้
มีไปแล้วพอกันละ
อู้
เฝ้าเฮินท้าอยู่เฮินนี่แหละ
อิหยัง
อู้แต่กิ
ยืมรถกลับบ้านแหน่เด้อซะ
นซ้ำนี้ก็สบายแล้วเอาไปแน่ลูก
เดี๋ยวให้พ่อย่างแป๊บหนึ่งจ้ะ
โอ้มันทนมาสุกก็ได้พี่น้องคน ได้ยินเสียงโฟดบ่น
<laughs> นี่จ้ะสุกแล้วล็อตหนึ่งจ้ะ นี่ทรายซื้อมา น่าจะโลครึ่งนี่ละมั้งจ้ะ ซื้อมาจากตลาดหนองแคน101
โอ้ไปฮอด101เพิ่นบ่ลูก
เอ้าผมไปส่งไอ้ตั้มเนาะ
<laughs> สนามบินก็อยู่นอกนี่เพิ่นแล้ว
<laughs> อันนี้ว่าหอย อิหยังก็เขาเจ้าหอยหมากบ่บ่แม่นหอยหวานเด้อเพิ่นว่า
บัดนี้บ่ลูกคนละอย่างบ่
บ่หมายถึงว่า แบบว่ามันคล้ายๆกันแต่ว่าเราเอิ้นผิดที่จริงหอยหวานมันจะคน เหมือนเป็นอีกอันหนึ่งแต่อันนี้เอิ้นว่าหอยหมากหรืออิหยังนี่ล่ะพ่อ
บ่ พ่อมีจักแล้ว
แต่ทรายก็คือเอิ้นแต่หอยหวาน
<laughs> มันก็มีรสสีหวานๆอยู่ดิ
แซ่บ อันนี้พ่อกำลังคนย่างกุ้ง มื้อนี้มาอยู่หน้าบ้านเด้อจ้าพี่น้อง
มะม่วงพี่น้องเยอะเมงมะม่วงมาเด้อ
ไปอยู่ไสก็เสียงนกหลายคือเก่า
ตั้งคนย้อยซ้ำซะ
เซ็งเลย
น้ำดอกไม้
อันนี้ต้นมะม่วงน้ำดอกไม้จ้ะ
กำลังใหญ่พี่น้องเลย
ปีนี้ก็ดกเช่นเดิม ต้นมะกรูด มะมี่
มีก็ได้เด้พี่น้องปีนี้ หน่วยบักใหญ่หน่วยนึง
จ้ะวันนี้อยู่ทางหน้าบ้าน
ขีบหลุยมือจับเอา
เอาแซ่บๆเด้อพ่อเอ้ย
แซ่บอยู่แล้ว ปรุงสดป่ะนี่
เดี๋ยวทรายสิไปเฮ็ดตำซั่วอยู่จ้ะแต่ว่าเดี๋ยวรอพ่อย่างนี่แล้วก่อน
โอ้
สุกหมดแล้วบ่เฒ่า
สุกมาได้พี่น้องไอ้กุ้งก็ได้มาได้ครับบัดนี้เราย่างหอยนี่ครับ
พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ได้จักโตเฒ่า
มีท่านได้นับเด้นับเบิ้ง
อิ่มบ่ 2 4 6 8 10 12 14 16โตพี่น้อง
โอ้นับเป็นคู่เลย ย่างหอยได้พี่น้องบัด
อย่างน้อย
เด้อน้องมากินย่างหอย ย่างหอยย่างกุ้งมัน
พ่อน้อย เขาเอิ้นหอยหยังก็เฒ่าหอยหวานติ
อ้าว กะลูกพาเว้าว่าหอยหวานแต่เพิ่นเว้าว่าหันจะว่าหอยเพิ่นเลยอีล่ะ มันคล้ายๆเดียวเพิ่นนะ
โอ้ย
แต่ว่า มันคือเหมือนแต่เท่าหอยคีบกับอันนี้มันมีเฮาเดียว
บ่แม่นเจ้าเอาแนวคีบอันนี้เนาะ อืม
อย่างนี้ลูกสาวออกมาดิ
นั่นน่ะ เห็นอยู่บ่มันปากมันปุ่ม มันบ่อยู่
คีบแล้วมัน เล่นกระลับลงไปในเลย
อืมนั่นน่ะ
เดี๋ยวนี่ดิ
มันก็ร้อนเฒ่า
พอได้อยู่นะ
ถ้ามากินนำกันเด้อพี่น้องบัดทีนี้ อีหล่าตำบักหุ่งบ่
เออมันไปตำหู
ไปไหน สวัสดีค่ะเปิดไฟใส่น้ำแหน่ใส่สีดำ ป้าผู้ใดคือเลี้ยงงามแท้
ได้16ตัวได้
ฮะ
16ตัว
กุ้งอะ
แม่น
ตำซั่วได้จ้ามื้อนี้ตำซั่ว
โอ้ยก็เป็นตาแซ่บเด้อ
อืม
พี่น้องโอ้หอมแท้
ไก่สุกไปเนอกบ่หอยพอ
โอ้มีได้ตำแก้วตำจอกนำบ่ลูก
อืม
บ่ตำหลาแจ่ว
สิใส่ข้าวปุ้นแหมมันสิอืด ไก่สุกไป
นั่นเด้ฝดคราวเดียวก็ได้คีบแล้วเห็นบ่น่ะ
เลยแล้ว
อืม
ตำเลยลูก
เลยบ่
ตำเลย
มื้อนี้สิได้กินตำซั่วตำมั่วจ้ะ
จริงคือว่าตำแก้วตำแก้วตำจอก
เฮ็ดหาดๆแหน่ไท ว้าป่งไปทั่วที่แล้ว
มื้อนี้บ่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อจ้ะมื้อนี้
กินอันนี้แทนบ่ไท
พี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
อย่าตำหลายๆมันสิมุน
ไปใกล้ไปทางพุ่นพี่น้อง เมื่อใกล้ๆนี่
อันนี้ล่ะ ตั้งท่าก่อนเด้อ
บ้า มันได้เด้เฒ่าจำน่ะ
มันมีได้พริกด้วยเนาะลูก
มี
โอ้ตั้งไว้เดี๋ยวเอาเลย
จูด
หมดแล้วบ่แม่
ขวดขวดขวด
โคกแห้งหนัก
ว้า พ่อจ้อยหนอนจมพกเลยพี่น้อง พ่อจ้อยหนอนอีหยังน่ะ
น่าอร่อยไหมแม่
ว่าสิไปเบิ่งเครื่องบินขึ้นก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย
ไอ้จำไปกรุงเทพไปฮอดก่อนเรากลับมาบ้านเว้ย
เอาใจเอาใจใจ
อิหยังไง
มามาพี่น้องมาบัดทีนี้
ผักค่ะผัก
ค่ะ
โอ้ยลุบแล้วลุหน่อย
อ้าว
เอาเนื้อไปใส่นะแม่เฒ่านี่
มันมีที่โหมัน
เอานี่
เขาขายหอยเป่าเฮ้อ
พ่อใหญ่
นี่ดิ
นี่เอาตัวนี้ไปคีบใส่
โอ้ยเพิ่นขายหอยเป่าเฮ้อพี่น้องหั่นนะ
เดี๋ยวสิกลับไปคิดบัญชีดำ
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว
โอ้เอาไปแลกไปเปลี่ยนได้อลูกหน่อยนี่
สุกแล้วพอเอ้ยบัดทีนี้อะ
ว่ามันท่านสุกบ่น้ำมันยังอันนี้อยู่เฮ้อน้ำสิงแห้งหน่อยก่อนเนาะย่านเบื่อดิมัน
มันบ่เบื่อได้ของทะเลเฒ่าเอาเลยเอาเลย
แม่นบ่ เอาเลยแล้ววะ
มาบัดทีนี้พี่น้อง
มาเอาซุ่มกลางนี่เราก่อนซุ่มเสื้อก่อนเนาะ
หิวละ
หนึ่งหน่วย กินหอยหงายได้พี่น้องมัน คุณหงายผูเพอเวอร์อยู่ ไม่จิ้มได้แล้วบ่ล่ะยายปาง
ดึงเลยแหละ
หืม
ดึงแหว่มันน่ะแม่เฒ่า
โอ้ย มันแม่นแนวดึงอยู่บ่โอ้หน่วยนี้คือมีเห็นตักประเริ่มอยู่ขอบ
เดี๋ยวให้พ่อใหญ่น้อยไปตั้งกล้องให้เพิ่น หัวยัน
เด้อจ้าพี่น้อง
มาเด้อครับพี่น้องบัดนี้มันสุกแล้วได้หอยก็ได้
กุ้งกะหลายแมงวันกะหลายจ้ะ
มาเอาแม่เฒ่ามาเอาซ้อนเอาอันนี้มา
โอ้คือเป็นตาแซ่บแท้ต่ำฮะ
พ่อเอาช้อนมาชิมส้มตำให้ทราย
บ่
กับจานสิไหม
แหน่
เราได้ไปเอาโบงกันเด้อพี่น้อง
<laughs> ทรายลืมถือมาให้
เอาโบงเอาโบง
แมงวันกะหลายจ้ะอยู่หลังบ้านกะหลายอยู่หน้าบ้านกะหลาย
เดี๋ยวมันก็มาถึงสี่ดอกเออเอาอันนี้ไปน้ำผัก
เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ เชิญหยิบได้เลยค่ะ ใครอยากกินตัวไหน
นี่ผักกับพี่น้อง
เอาในผ้าถาดก็มีจ้าพี่น้อง
บ่
เอาชิมพอชิม
โอ้ย ข้าวปุ้นคือน้อยแท้ไม่ใหญ่ปางละอิ่มบ่ล่ะ
โอ้โห กินให้มันเบิดฮะ
ท้องแต่ไต
คนละจานเฮา แน่โทรศัพท์เปิดประตูมาเนาะ
อ่ะบ่เป็นหยังพอชิมก่อน
เดี๋ยวกันเด้อเอาซ้อนของ ปลอมมากันของแท้นี่พอ
น้องโทรหาแม่หรือเปล่า
ไปรับในเท้า
เอาแล้วจีหอยอยู่
บ่
หิบชิม
ทีมตำหุ่งนี่ละก่อน
ใช่บ่ได้ชิมเลยเด้อพ่อ
ห่วย มีจางบ่ซั่น
บ่รู้ ไปตำโลกโปกเปกแล้วก็มาเลย
พอดีลูกแซ่บ
นะกินหอยแกล้ม
แซ่บพี่น้องสุดยอดเลย
นั่นเด้อ กินกุ้งเลยเพาะ จังแมงวันเด้อ
ตอนนี้ถ้าทุบกินที่หลังพี่น้องเป็นน้ำ ต้องเอาแนวมาทุบ
ปากปากเด้อ
นั่นละเพราะเดี๋ยวมันปัก ขอกินทางหางก่อน
นะ น้องแท้ๆแม่ <laughs>
พากันไปซ้ายคือบ่รับโทรศัพท์เลย
ว้าตอนใจโทรไปมันก็บ่รับ
บอก
แก้แค้น
ว่าดี
นั่นล่ะจุ่มกับนั่นล่ะ <laughs> มื้อนี้บ่เฮ็ดน้ำจิ้ม
พอเดี๋ยวหาน้ำจิ้มกันเนาะ
แล้วตามด้วยมะระขี้นกไปเลยพ่อ อือหือ น่าอร่อยแท้พ่อ
หน่อยน้อยคน
อื้อหือ อื้อหือ สุดยอด
แซ่บพี่น้องมาเด้อ
สวัสดีค่ะบ่ทันสวัสดีน้ำหมู
มาเด้อครับพี่น้องบาทนี้ไปอยู่ในประเทศต่างประเทศเดียวคือไปชูนกล้อง
ตีค่ะตองกอง
มากินข้าวเที่ยงเด้อครับ
ว่ามามันเชิงอันนี้นะคะลาย
แม่
กิน
มันหน
ประตูมันสิออกมาฝาก
กุ้งกินหอยมานี่กับตำมะฮุ่ง ตำซั่วตำป่า โอ้มีเอาโหหอยเสื้อน้ำเนาะลูกในตู้เย็นเฮาลืม
โอ้ยจะบอกหอยหนังกับพ่อแห้ง
บอกโอ้เอาได้หอยเนาะลืม
กิน
อุ้ยเสียงแมงวันนะ
ปัดโท
สิเห็นไฟบ่วะ เห็นอยู่ดอกมั้ง พอตูดขึ้นไปทางคุณอีกจังหน่อย แม่ตูดไปตาม
แล้วมันถือว่าตาบวก
หึ
มา
เอ้าแต่นี่เดี๋ยวไม่ใช่เสียง
บ่แต่มันหอม เป็นเรื่องธรรมชาติพี่น้อง
โอ้เราเอาว่าแมงวันแมงฮนมาทางนี้ นี่จัดเถอะ
มันสิตกหลุมพรางเขา อื้อหือ นี่จ้ะ
ตรงนี้มันแก่แล้วครับขาวๆ
ห่วยเขาไปเก็บหลังโดดแล้วเนาะ นมแล้วพี่น้อง
ดึงได้ไปแล้วพอ
โอ้คนมันไม่ออกบัด
โอ้
มีได้คน
ยบ่ได้คนดอก
เพื่ออะไรกินก้นมันมาหอผม
บอก
อืม
ดี เอ๋
แบบย่างเอามันจะหอมกว่านั้นนะ
เอา อันนั้นมันเหี่ยบ่
นะ
แม่มันเหี่ยบ่
ดึงนี้ออก ปิดตะกร้ามผูตะกร้ามมันปรุงนี่แล้วอ่ะ
โหเซียนเลย
น่ะ เลย
งานเฮ็ดแค้นมาจะเขียวเด้อ
โอ้ข้าวอยู่
อุ้ยมันจ้ะ
เอา สอมส่วนใช้ส่วน
ยกสุกเลย
เอาจะมันยกสูงสิถือตาข่อยอ้าว เนี่ยหน่อย
แซ่บบ่ค่ะ
สุดยอดเลย
ครับพี่น้อง
นิ้วเขาบักคักเลยค่ะ
เบิ้ลก่อนแล้วมัน
เอิ้นลูกสาวเนี่ยเอิ้นลูกไผ่นะ
ห้องสุคนแล้วบางอย่าง
ทุกกูทุกคนแบบ
เออทุกมองทุกวัน
ทุกหมองทุกวันเนี่ยแปลว่าทุกคนเหรอเด้อจ้ะ
แม้ทั้ง นอกประเทศทั้งในประเทศ
สบก
มันกุ้ง
ไฟนี่คือผิวมาดู
กินพอกิน
อย่าไปหยะนำไป เจ้าเอ้ย
โอ้เธอที่สองเลยเนาะกินหอยนี่
ประทับใจคือเก่าวะ
แซ่บคือเก่า มีความหอม
มันจากรถ แต่บ่ฮู้ว่าสดจากทะเล
ไปกินบุฟเฟ่ต์เทื่อบางอย่างลืมกินบักหอยอันนี้วูนอนก็บ่หลับ
อืมเอาบัดนี้ เอามาเราต้องกิน แซ่บบ่ครับ
แซ่บ
อ้าว
เราอุตส่าห์ใส่สุดงาม
โอ้ ซื้อเสื้องามบ่เท่า
อืมอันนี้นะ
นี่เจ้าซาคือเท่าละ มันดีเนาะกุ้งไหม
เขาสิบ่เมาบ่ใจ
เริ่มสดดี
เมานอนตัว
ลมทวนลงอยู่บ่ไหวเลย
เริ่มเผ็ดอะไรพี่น้องกัน สดข้าวปุ้นเผ็ด
แม่นก็กินหมังมะละนะ
หนวลเข้ามาไง
เดี๋ยวพอถูก
เริ่มแซ่บอะไรอยู่ที่นี่
อืม
แต่เราต้องไปทุบมันกินได้
ก็ต้องทำแล้วเนาะ
มาเด้อแม่ตู่เอ้ย
เอาแม่ตู้ไม่ได้ไปกรุงเทพนำบ่ลูก
บ่จ้ะ
มันยาก
ย่านวินไหมย่านแม่วินอีก
โอ้
นอกหัว
หนึ่งจ้ะไม่ใช่เลยจ้ะ
ลูกชายเราไปแทน
ไปแล้วก็รับหมก
ขีดหมวก
ขีดหมก
เรียนจบ แม่ เรียนจบพยาบาล
ลูกของดอง
นาพิษยาพิษ
แล้ว ของดองพิษเนาะโอ้ดีเจอน้ำเด้อครับ ดองพิษเด้อ เป็นเสียบพี่น้อย นี่โอ้ใหญ่ๆ ขาดแต่น้ำจิ้มเนาะลูก ตำหงเฮา น้ำตำหงกันข้าวปุ้นคืนไปเบิด
ส่วนแล้วตอนมันน่ะ
เขาก็ตำกินเองมันเสีย มาเด้ออีปะนาง มาเด้ออันอ้าย ทงทองชมทุ่ง
ฝากซ่องเมื่อวานซ่องมีในตั้งฝากก่อนมีในจะคิดเหรอ
แล้วตั้งไว้ตั้งชื่อไว้
คิดซื้อส่งภายใน5 นาที
อ้ายชื่อสองอย่าง ทงทองเที่ยวทุ่ง อ้ายแม่ปางเลยพี่น้อง
โอ้แซ่บพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ
เอาจะมันเอาบังหอยมาใจ
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกสาว ทั้งแม่ปางครับ
เหลือลูกเคยบอก
ขอบคุณหลายๆครับผมกำลังว่าจะว่าลูกเคย
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไม่ได้ตำเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเคยต้องถึงกันนะจ๊ะ
<laughs>